Prince of Persia: The Lost Crown เกมแอคชั่นผจญภัยที่มาในรูปแบบของแพลตฟอร์มเมอร์ 2.5 มิติ เป็นการย้อนกลับไปนำเอาความคลาสสิกของต้นฉบับเกมในภาคแรก ที่ออกวางจำหน่ายในช่วงยุค 90 นำมาผสมผสานกับความเป็นเกมยุคสมัยใหม่ ในรูปแบบของเกม Metroidvania จากค่าย Ubisoft เรื่องราวในภาคนี้จะกล่าวถึงซากอน หนึ่งในสมาชิกของกลุ่มนักรบสุดแกร่ง นามว่า The Immortal พวกเขาทั้งหมดจะต้องออกตามหาเจ้าชายกัสซัน ซึ่งถูกลักพาตัวไปที่เมาส์คาฟ เนื้อเรื่องเหมือนจะไม่ค่อยได้เน้นเท่าไหร่แต่ก็ยังน่าสนใจ มีการหักมุมสับขาหลอกบ้างในบางครั้ง ในตัวเกมนั้นจะมีเส้นทางที่เชื่อมโยงถึงกัน ซึ่งมันเต็มไปด้วยทางลัดและห้องลับมากมาย ผู้เล่นจะต้องคอยไขปริศนาต่างๆ เพื่อสำรวจพวกมัน และรับคริสตัลแห่งกาลเวลา ซึ่งสามารถนำไปซื้อของและอัปเกรดอุปกรณ์ของเราได้ อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจสำหรับเกมนี้ก็คือการสามารถปักหมุดไว้ในแผนที่สำหรับห้องที่เรายังไม่สามารถแก้ puzzle ได้ หรือเส้นทางที่เรายังไม่สามารถผ่านไปได้ ซึ่งสะดวกมากๆในการกลับมาแก้ในภายหลัง ด้านภาพและเสียง เนื่องจากเป็นเกมฟอร์มยักษ์ระดับ Triple A ทำได้ดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เพราะแม้แต่บนเครื่อง Nintendo Switch เอง กราฟิกยังทำออกมาได้ดีขนาดนี้ ต่อจอ 4K ก็ยังออกมาดูดี ด้านภาพเนี่ยดีกว่าเกม Exclusive บางเกมด้วยซ้ำ ความลื่นไหลของเกมเนี่ยดีมากๆ จะมีกระตุกบ้างเล็กน้อย ในจังหวะช่วงเปลี่ยนฉากและก็รอยต่อ cutscene ไม่ได้เยอะอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้สบาย จะไม่มีอาการหัวร้อนเพราะว่า frame rate ตกแน่นอน ทำได้ขนาดนี้ถือว่าดีมากๆแล้วสำหรับเกมที่ลงให้หลายๆเครื่องพร้อมๆกัน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีปัญหากับ Nintendo Switch แต่ Prince of Persia ภาคนี้เอาอยู่ มาดูระบบภายในเกมกันบ้าง มีความยากระดับ 1-4 และระดับที่ 5 เป็นแบบ custom ปรับแต่งเองได้ตามใจชอบจะเอายากง่ายแค่ไหนจัดไป ซึ่งตัวเกมจะแนะนำเป็นระดับ Warrior สำหรับประชาชนคนทั่วไป ซึ่งผมเองก็เลือกระดับนี้เช่นกัน เนื่องจากไม่ใช่คอเกม Metroidvania โดยตรง ความยากในเกมนี้ผมจะแบ่งเป็น 2 อย่าง อย่างแรกก็คือ platformer หรือเส้นทางการวิ่งที่เราจะต้องกระโดดหลบสิ่งกีดขวางต่างๆ ในส่วนนี้เนี่ยทุกๆ ระดับความยากเนี่ยน่าจะเหมือนกันไม่ได้แตกต่าง ออกแบบมาได้ดีมาก มันไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย ผ่านบ้างตายบ้าง กลมกล่อมกำลังดี ส่วนที่ 2 ก็คือ boss fight รวมถึงลูกกระจอกตามทางด้วย พอผ่านช่วงต้นเกมไปได้เนี่ยก็จะเริ่มมีการตึงมือให้เห็นแล้ว ไม่รู้ว่าช่วงท้ายเกมมันจะยากขนาดไหน ยังเล่นไม่ถึงรีบมาทำคลิปก่อน ในตัวเกมเนี่ยจะแบ่งเป็น quest หลักและ quest รอง ซึ่งเราสามารถเลือกที่จะเล่นหรือไม่เล่น quest รองก็ได้ และมีการเปิดปิดระบบการชี้เป้าตำแหน่งของ quest ที่เกิดขึ้นในแผนที่ ซึ่งมันจะช่วยเราได้มากๆเลยสำหรับคนที่ไม่คิดจะเก็บ 100% ในเกมนี้นะ แนะนำให้เปิดไว้ เพราะ map มันกว้างโคตรๆ ขนาดเปิดตัวชี้เป้าแล้วก็ยังหลง ยิ่งถ้าตอนไหนยังไม่มี map ด้วยแล้วก็มีหนาว ส่วน map เราจะสามารถซื้อได้จากสาวน้อยฟาริบา คุณจะสามารถเจอเธอได้ทั่วทั้งเมาส์ครับ ซึ่งบางทีเธออาจจะแอบอยู่ตามซอกหลืบหรือมุมใดมุมหนึ่ง และคุณก็ต้องตามหาให้เจอเพื่อจะซื้อแผนที่ ของสวมใส่ของซากอนนะครับจะมีดาบคู่และก็ธนู ซึ่งมันจะมาตามเนื้อเรื่องอยู่แล้ว และก็จะมีระบบ Amulet ซึ่งมันจะช่วยเพิ่ม Passive Skill หรือความสามารถพิเศษติดตัวของเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตามต้องการ โดยเราจะสามารถเจอ Amulet ได้ตามเส้นทางการผจญภัย และบางอันก็ซื้อได้จาก NPC โดยใช้คริสตัลหรือเหรียญที่เก็บมาได้ระหว่างทาง สามารถอัปเกรดจำนวนสูงสุดของขวดยาที่พกพา หรืออัปเกรดพลังชีวิตของเราก็ได้ มีการอัปเกรดอาวุธทั้งดาบและธนู รวมถึง amulet ก็อัปเกรดได้ด้วย และยิ่งตีบวกเยอะค่าตีบวกก็จะยิ่งแพงขึ้นเรื่อยๆ มีระบบ Tutorial ฝึกสอนท่าโจมตีและการเคลื่อนไหวต่างๆ ทั้งการโจมตีกลางอากาศ การป้องกัน การต่อ combo การหลบ การ parry เรียกว่ามีทุกอย่างในเกม และสามารถกลับมาฝึกได้ตลอดเวลา ระบบ Fast Travel หรือจุดวาร์ปมีประโยชน์มากๆในการเล่นในกรณีที่ต้องข้ามโซนไปไกลๆ ถ้าไม่มีวิ่งกันตาเหลือกเลย อาจจะทำให้หลายๆคนเบื่อได้ง่ายๆ ถึงแม้ว่าจะมีบางจุดที่มันจะห่างกันไปหน่อยก็ตาม แต่ก็ยังดีกว่าไม่มี
Got reason if they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me,
WAK WAK Tree มันจะเป็นจุด save ของเกมนี้ นอกจาก save แล้วยังเป็นจุดที่ใช้เติมเลือดเติมยากับเราให้เต็มถัง ซึ่งเวลาผ่านศึกหนักมาเนี่ย คุณจะโหยหามันมากๆ การปรับแต่ง amulet การปรับแต่ง skill ก็สามารถทำได้ที่ WAK WAK Tree เท่านั้น
For blood and my tongue keeps bleeding from the words.
ในส่วนของ skill เราจะได้ skill ใหม่ๆมาเพิ่มเมื่อเราเดิน quest หลัก เราจะค่อยๆ ปลดล็อก skill ไปตามเนื้อเรื่อง skill เหล่านี้จะช่วยให้เราเข้าถึงพื้นที่ที่เคยเข้าถึงไม่ได้มาก่อน
Don't believe in
อย่างเช่น skill นี้ Shadow of the Simurgh จะทำให้เราสามารถสลับที่กับเงาที่เราทิ้งไว้ได้ ช่วยเราสามารถหลบ skill บางชนิดของบอส หรือการฝ่าอุปสรรคที่มีการเลื่อนเคลื่อนไหว Dimensional Cloud skill ที่จะทำให้เราเปิดประตูมิติเพื่อเก็บ item ลูกกระสุนที่ยิงมาหรือแม้แต่ศัตรูเอง และยิงกลับออกไปเพื่อสร้าง damage หรือการผ่านอุปสรรคบางอย่าง ก็จะทำได้ด้วย skill นี้ และยังมี skill อีกเยอะแยะมากมายรอให้ปลดล็อก ถึงผมจะไม่ใช่คอเกมแนวนี้นะแต่เล่นแล้วสนุกมากๆ ทั้งพวก level design ทั้ง boss fight ถึงจะหัวร้อนแต่ก็สนุก และคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า น่าจะเป็น Another Code สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, you ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, cold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't Myself, I grind on kneeling. Got for change, I just love.